กลับมาอีกครั้งหลังเลิกงานค่ะ เดี๋ยววันต้องขอรีบเก็บวันนี้นะคะ ไม่ได้เก็บเมื่อวานด้วยนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนโอ้ยทุกคน
ออกจากบ้านเข้าป่า
ป้าจุดแรกของเรา
มาไกล
จุดแรกก็ฟินแล้วค่ะว้าย
โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
สวย
เดินไกล
จับให้โดนขาเห็ดค่ะถูกใจท่านผู้ชมค่ะ
ไปตามสายน้ำ
ดำทุกกิ่งเลยค่ะทุกคน
ไปมองความงามของพงไพร
นี่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ
เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล
ได้ประมาณ1 กิโลบ๊ายบายค่ะ
พื้นป่าฟ้าไกล
กับเห็ด 1 กิโลของเรานะคะ
นั่นแสงตะวัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันมาป่าเดิมจากที่เราค้างไว้เมื่อวานค่ะ
มาเป็น มาดามบ้านนา
เมื่อวานเรา เก็บเห็ดหลังเลิกงานได้นิดเดียวแล้ววันเหลือ จุดเห็ดแจ็คพอตนะคะ เอาไว้อีก2จุดค่ะ ซึ่งเรายังไปไม่ถึงเลยค่ะเมื่อวาน ตอนนี้เราเลย กลับมาอีกครั้งหลังเลิกงานค่ะ เดี๋ยววันต้องขอรีบเก็บวันนี้นะคะ มองจุดใหม่ไปด้วยค่ะ ตอนนี้ด้านหลังที่เราเห็นคือป่าบลูเบอรี่ค่ะ ตรงนี้จะมีบลูเบอรี่เยอะมาก แต่ว่า วันไม่มีเวลาเก็บเลยค่ะทุกคน เราต้องเลือกเก็บเอานะคะ สามีวันให้เวลาครึ่งชั่วโมงอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานวันบ่นมากเลยว่า โอ๊ย เธอฉันยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้ไปถึงจุดเห็ดของฉันเลย เขาก็เลยว่าโอเค เดี๋ยววันนี้จอดให้อีกนะคะ วันก็เลยรีบไม่ทันได้ยกมือสวัสดีพี่ๆน้องๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ไปค่ะ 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 จุดเห็ดใกล้ถนนติดถนนของเรานะคะ มันเป็นความลับที่เรา <laughs> จอดเก็บทุกปี นะคะ ก็ยังเก็บ ก็ยังได้อยู่ค่ะทุกคน วันนี้วันเลิกงานช้าหน่อยวันมาถึงตรงนี้6 โมงเย็นนี่คือบรรยากาศ6 โมงเย็นนะคะโอ้ย วันเห็นเห็ดพิษที่กินแล้วตายด้วยไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาจับกล้องให้ทุกคนชมเลยค่ะ ไปไปไป วันจะเก็บแบบ ไม่ตัดขาแล้วก็เก็บแบบเร็ว โอ้โหทุกคนเอ้ยบลูเบอรี่ดกสวยมาก โอ้ยดูเถอะค่ะ ดูเถอะค่ะ วันไม่มีเวลาค่ะทุกคนจ้าโอ้ย เสียดายวันมีออเดอร์เพื่อนวันอยู่นะคะ ดูค่ะ ดกมากตรงนี้ แบบดำทุกกิ่งเลยค่ะทุกคน โอ้โห ส่วนคุณลุงของวันวันนี้นะคะ แกอาการไม่ค่อยดีค่ะ เหมือนแบบท้องอืดอะไรประมาณนั้นนะทำให้คุณลุงแบบปกติแกจะเป็นคนเก็บบลูเบอรี่ค่ะ ตรงนี้แกรู้นะคะ เวลาแกมาจอดรอวัน แกจะเก็บบลูเบอรี่ค่ะ แต่วันนี้แกบอกว่าอาการแกไม่ค่อยดีเลย <laughs> ดูนางเมียก็ห่วงเก็บเห็ดนะคะ แต่แกก็ไหวแหละ แกเป็นคนรู้ตัวแกนะคะว่าทำอะไรได้ไม่ได้ แกเพียงแต่บอกว่าแกแน่นท้องเหมือนกับมีแก๊สในท้องเยอะประมาณนั้นนะคะทุกคน วันมาถึงป่าเห็ดแล้วค่ะ เราจะตรงไปจุดแจ็คพอต2จุดนั้น แล้วก็เก็บอย่างไวๆ ลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ามีคนมาเก็บของเราหรือยัง ไปค่ะทุกคน <coughs> โอ้ยดูบรรยากาศในป่าเห็ดนะคะ ตรงนี้เป็นป่าสนใหม่ค่ะ นี่ มีที่วันไม่ได้เก็บเมื่อวานด้วยนะคะ โอ้ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ยทุกคนป้าจุดแรกของเรา จุดแรกก็ฟินแล้วค่ะ ว้ายสวยมากทุกคนจ้าไปโอ้ยยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย ขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะไปค่ะ เก็บเลยเก็บเลย ตัดขาที่บ้านนะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> มีเวลาน้อย นี่นะคะ แค่เขาจอดให้เรานี่ก็โอเคแล้วค่ะ ทุกคนดูสวยมาก การตัดขาที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วนะคะสำหรับวัน เพราะว่าเห็ดมันจะสกปรกมากค่ะทุกคน โอ้ยนี่แหละค่ะ ใครที่อยากดูสายเก็บดึงดึงไม่ตัดขานะคะ วันนี้คงจะถูกใจท่านผู้ชมค่ะ อันไหนไม่สวยก็ไม่เก็บนะคะทุกคนจ้า นี่ค่ะ เราเน้นเก็บขายนะคะสวยมากค่ะทุกคน จุดเริ่มต้นก็ฟินแล้วค่ะ โอ้ยไปลุ้นนะคะทุกคน ไปลุ้นพร้อมกัน ซึ่งวันก็ไม่รู้ค่ะ ว่ามันจะมีเห็ดมากน้อยแค่ไหน นี่คือบรรยากาศในจุดแจ็คพอตของวันนะคะ มันจะต้องปีนเขาขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยจุดเนี้ยไม่มีใครรู้ของวันเลยค่ะ เพราะมันต้องปีนหน้าผาขึ้นไปแบบนี้ค่ะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ที่เหลือก็คือลุ้นมากลุ้นมากนะคะ อยู่ตรงไหน มีใครเห็นของเราหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนจ๋า นี่ รอเราค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองไปถึงนู่นเลยค่ะ ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้ว แต่ก็โอ้ยแต่กล้าความ แต่ก็ฟินอยู่ อุ้ย ดูขาค่ะ เราไม่ตัดขาแต่เราก็มีเวลาเก็บช้าได้นะคะ ดอกสวยมากทุกคนจ้า สวยเป็นดอกไม้เลย นี่คือจุดที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะมีสองจุด จุดที่สองนะทุกคน <laughs> ขาดยัวไว้อีกละ <laughs> โอ้ย โอ้ย สวยมาก สวยมาก จุดที่สองคือ มันจะใหญ่อลังการมากเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ เก็บก่อน เก็บก่อน ตรงนี้จะเป็นเห็ดที่บานเป็นดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ บานเป็นดอกไม้ทุกปีเลย ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ จุดนี้ปีที่แล้วได้เยอะมาก เหลืองแบบเป็นแถวค่ะ ก็แล้วแต่ปีค่ะทุกคนจ๋า ตรงนี้เหมือนผึ้งเล็กค่ะ อุ๊ย <laughs> ถุงมือ วันซื้อถุงมือปั่นจักรยานเมืองไทยมานะคะ มันจะ <laughs> โดนกิ่งสนเกี่ยวค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีน้อย ดอกเล็ก ดอกเล็ก โอ้ย คิดว่ามีดอกเดียวนะคะ เนี่ย มันต้องจับให้โดนขาเห็ดค่ะ ไม่งั้นมันจะแตก อุ้ย ดูค่ะ นี่เห็นไหมคะ ขาเขา นี่ ดอกสวยมาก ในจุดที่บานสวยเป็นดอกไม้ค่ะ โอ้ย ขาสวยมาก เดี๋ยวนะ <laughs> พยายามเอาขึ้นมาให้เป็นดอกๆก่อน สวย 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 มีทั้งหญ้า มีทั้งมอสนะคะ เกี่ยวเห็ดไว้ค่ะ นี่ แตกจนได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ อุ๊ย อ๋อ ดอกเล็กๆอยู่ ดูก่อนขาใหญ่ไหม โอ้ย เก็บยากค่ะ ขามันเปราะมาก ขาใหญ่แต่ว่ากรอบค่ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ อุ๊ย มีรอยคนเก็บเหรอ เนี่ย มีรอยคนเก็บค่ะ อ๋อ โอเค เขาเก็บนานแล้วค่ะ หรือเขา ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างก็เลยเหลือถึงเรานะคะ โอ้ย โอ้ย ลุ้น ลุ้นจุดใหญ่มากเลยค่ะตอนนี้ ตรงนั้นนะ จะใหญ่มากทุกคนจ๋า ขอภาวนาให้เขาไม่รู้นะคะ เนี่ย รอยเก็บแบบนานแล้วค่ะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย ดูดอก สวยมาก ขาใหญ่มากค่ะ นี่ เดี๋ยววันกองให้ดูนะคะ แบบ ขาเห็ด ขาเห็ดหรือขาหมูใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้มีคนจับเวลาเรานะคะ ว่าห้ามเกินครึ่งชั่วโมงจ้าทุกคนจ้า นี่ค่ะ โอ้ย ดูขา ขาแต่ละดอก ปะติโท งาม ช่วงไปทำงานแบบนี้นะคะ วันจะเก็บไว้ก่อน <laughs> กว่าจะได้ตัดขาเห็ด แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำค่ะ นี่นะคะ เก็บได้เมื่อกี้ มีแต่ดอกสวยๆ เอาผ้าชุบน้ำไว้ วันไหนหยุดงาน ค่อยมานั่งตัดขาค่ะทุกคน แบบเวลาเร่งรีบแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นจุดใหญ่กันจ้า อ่ะ อุ้ย เสียงนกตกใจหมด ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ จุดใหญ่ของเราจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คือยังมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็เป็นทางที่ชันแบบนี้เลย เดินต้องระวังมากๆค่ะ เอ๊ะ ยังไง <laughs> ยังไม่เห็นเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นมากๆค่ะ อุ้ย มีรอยคนเดินจ้า มีรอยคนเดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เห็นเหลืองหลอมแหลมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ เพิ่งเกิดค่ะทุกคนจ้า ได้ค่ะ ได้ โอเคค่ะ มันยังไม่บาน มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เหลืองลงไปนู่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บนะคะ เราไปดูอีกจุดหนึ่งก่อนค่ะ ไปที่ท้ายก่อนนะคะ มันจะไหลเป็นทางน้ำมาค่ะ เรามาเริ่มเก็บตรงท้ายก่อนค่ะ แสดงว่าไม่มีใครเห็นของเราค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ ดอกมันยังไม่ใหญ่นะคะ โอ้ย ดีใจ เดี๋ยวนะ <laughs> เดินหาก่อน เดี๋ยวเราพลาด เนี่ยค่ะ อุ้ย นี่เห็นไหมคะ เขาเพิ่งโผล่ค่ะทุกคน อุ้ย แต่เป็นไซส์ที่สวยมากค่ะ นี่ แสดงว่ามันออกหลังจากไอ้จุดแรกที่เราเก็บเมื่อวานนิดนึงนะคะ แต่สวยมากทุกคนจ๋า อุ้ย ขาค่ะ นี่ ดู อุ้ย แล้วก็น่าจะมีตัวเล็กๆอีกเยอะเลยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นยังเหมือนมันเล็กอยู่ค่ะทุกคน ปีที่แล้วเรามาคือมันบานแก่ เก็บไม่ทัน ปีนี้มาแบบ เนี่ย มีรอยคนเก็บนะคะ อ๋อ โอเค มีคนที่เข้ามาก่อนเราแล้วค่ะ ดูค่ะ สวยๆ เขาเก็บดอกใหญ่ไปแล้วนะคะ น่าจะมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะทุกคน รอยตัดขาแบบ ตัดขาใหญ่มาก ดูนะคะ ดูดอกนี้นะคะ นี่ความอลังการของเห็ดป่านี่ นี่ค่ะ อุ้ย แบบนี้เลยทุกคนจ๋า วันเดานะคะว่าฝรั่งเก็บค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่เก็บดอกเล็กไปนะคะ เขาจะเก็บเฉพาะดอกใหญ่ แล้วเวลาเขาไปขายนะทุกคน ดอกเห็ดของเขานะ ไซส์เท่ากันเป๊ะ คัดไซส์เลยอะค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เสียเวลานะคะ แล้วเวลาเขาจะวนเก็บไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวเขาอาจจะมาป่านี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรามาก่อนเขา <laughs> แล้วเราเก็บหมดเลย <laughs> นี่นะคะ ไม่ถึงกับเก็บหมดเลย แต่เราไม่ได้เก็บแบบไซส์เป๊ะๆเหมือนเขานะคะ เขาจะเก็บแบบไซส์เป๊ะๆสวยๆประมาณนั้นค่ะทุกคน นี่ แต่เราคือแค่ขาใหญ่เราก็เอาแล้วนะคะ นี่ เห็ดวันนี้จะมอมแมมนิดนึง ไปค่ะ ทีนี้เราไปดูจุดที่เราเหลือไว้ ไปค่ะทุกคน ค่ะ เราก็มาเริ่มจากข้างล่างก่อนนะคะ ดูค่ะ เห็ดป่านี้คือดอกใหญ่มาก ใครยังไม่ได้ดูป่านี้ เดี๋ยววันวางไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ของปีที่แล้วคือแบบ โอ้โห เรามาเรียกว่า ถูกช่วงที่เห็ดมันสวยแล้วก็บานเป็นดอกไม้ค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้คือเราเรียกว่าเรามาก่อนเวลาอาทิตย์หนึ่งนะคะ นะคะ นี่ มันจะอยู่ใต้มอสค่ะทุกคน อันนี้เละค่ะ อันนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ รอยเขาเก็บ นี่คือรอยฝรั่งนะคะ ตัดใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไม่เกลี้ยงค่ะทุกคนจ๋า ถ้าคนไทยเก็บเกลี้ยงทุกดอกเลยค่ะ เวลาเรามาเก็บตามหลังคนไทยเราไม่ค่อยได้เห็ดนะคะ แต่ถ้าเรามาเก็บตามหลังฝรั่งเนี่ย <laughs> เหลือเพียบพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ เขาจะไม่โกยด้วยนะคะ ไม่หานะคะ เขาจะเดินหาแบบดอกที่มันโผล่มาจากมอสอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้คือเยอะมากค่ะทุกคน นี่ เขาจะไม่โกย เขาว่ามันเสียเวลานะคะ วันเคยคุยกับฝรั่ง เขาก็จะเดินไปหาแบบ นี่แหละค่ะ ถึงแล้วนะคะ จุดที่วันบอกว่าใหญ่มากเนี่ยค่ะ ปีนี้ได้เท่านี้ เพราะว่ามีคนมาก่อนเรา แล้วก็พอรอบนี้ก็คือดอกยังเล็กอยู่ค่ะ ส่วนปีที่แล้ววันมาจุดนี้ ดอกแก่หมดแล้วค่ะทุกคน เก็บไม่ทัน มาไม่ทันนะคะ ดอกแบบแก่เละไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูร่องรอยของฝรั่งเก็บนะคะ เหมือนแยกเชื้อชาติการเก็บเห็ดจริงๆค่ะ ฝรั่งนี่คือไม่ใช่คนสวีเดนนะคะทุกคน เป็นชาติอื่นที่เขามาเก็บเห็ดขายโดยเฉพาะค่ะ รัสเซีย ลิทัวเนีย โปรตุเกส เยอรมัน เดนมาร์กนะคะทุกคน ไม่ใช่คนสวีเดนค่ะ คนสวีเดนส่วนใหญ่เขาทำงานประจำค่ะ เนี่ยนะคะ ร่องรอยของเขาคือเขาจะเอามีดลงไปตัดที่โคนเห็ดเลยค่ะ แบบนี้คือฝรั่งชัวร์ 100% ค่ะ อุ๊ย จะมีคนมาเก็บเห็ดขายจากหลายประเทศมากๆค่ะ ส่วนนี้ โอ้ย ขาติดกันค่ะ เก็บไม่ได้ ดู ได้เท่านี้ นะคะ รอยเขาเก็บแล้วค่ะ นี่ รอยเราเก็บ เราเก็บเนี่ยจะเก็บแบบเนียนๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเรามีเห็ดอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ นี่คือคนไทยนะคะ เก็บเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีใครสอนใครนะคะ แต่ว่าเรา วันเรียกว่าเก็บเห็ดสวยงามค่ะ คนไทย นี่นะคะ ก็จะไม่เหลือร่องรอยค่ะ ขาแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย จะเอาได้ไหมเนี่ยดอกนี้ โอ้ <laughs> ถูกหญ้าเกี่ยวค่ะ บานสวย สวยงามมากค่ะ เละเทะมอมแมมนิดนึงนะคะ ดอกสวยมากค่ะ ต้องเก็บเห็ดสองมือค่ะ มันจะได้โกยหญ้าได้ นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน น่าจะสมควรแก่เวลา เท่านี้ละค่ะ สองจุดที่ค้างคาใจนะคะ นี่ได้ประมาณ 1 กิโลค่ะทุกคน ก็โอเคเนาะ เราไม่ค้างคาใจกันนะคะว่ามันมีไหม มันติดใจ มันอะไรยังไงนะคะ ส่วนเห็ดอื่นนะคะ ทุกคนจ๋า ยังไม่เกิดเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ยังไม่เห็นสักดอกเลยนะคะ ป่านี้มีเห็ดละโงกฝรั่งสองสามดอกค่ะ เก็บไปก็ไม่คุ้มนะคะ เก็บไปก็ไม่ได้ทำกิน มันก็เลยไม่ได้เก็บค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราออกจากป่ากันนะคะ นี่ค่ะ เรามาเจอเห็ดคอนโดตรงทางออก ได้ทุกดอกค่ะ เนี่ยค่ะ มันอยู่ใต้มอส ขายาวๆ สวยๆ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ได้ประมาณ 1 กิโลนะคะ กับเห็ดหลังเลิกงานของเราวันนี้ค่ะ
มาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม
แห่งพื้นป่า
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ
สวีเดน มาดามบ้านนา
เข้าป่าทุกครั้งที่มีโอกาสและวันหยุดเจอกันในป่าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอสวัสดี
แห่งพื้นป่า สวีเดน
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กับเห็ด
เป็นมาดามบ้านนา
1 กิโลของเรานะคะ
สายน้ำเห็ดป่า
บ๊ายบายจ้า
นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน